สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำการโหลดข้อมูลนะคะ ออกจากตัวกล้องค่ะ ค่ะ โดยตัวนี้นะคะจะเป็นกล้อง Total Station ค่ะ ยี่ห้อ DADI นะคะ รุ่น ดี ที เอ็ม หนึ่งห้าสอง เอ็ม ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เรานะคะทำการนำแผ่น driver นะคะ ที่มากับตัวกล้องนะคะ ใส่เข้ากับคอมพิวเตอร์ก่อนนะคะ ค่ะ แล้วทำการเสียบสาย Data นะคะ เชื่อมกับคอมพิวเตอร์นะคะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกดเข้าไปที่ This พี ซี ค่ะ ค่ะ แล้วทำการเลือกไปที่ Drive E นะคะ ค่ะ แล้วให้เรานะคะทำการเลือกไปที่ พี แอล สองสามศูนย์สาม ตัวนี้นะคะ ค่ะ แล้วคลิกไปที่โฟลเดอร์ พี แอล สองสามศูนย์สาม อีกหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการเลือกไปที่ Drive หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งจุดศูนย์ ตัวนี้นะคะ เพื่อทำการติดตั้งนะคะ ค่ะ แล้วทำการกด next นะคะ ค่ะ แล้วทำการกดเข้าไปที่ finish ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะกดเข้าไปที่ Check Chip Version ตัวนี้นะคะ เพื่อทำการเช็คพอร์ตคอมนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการเลือกพอร์ตคอมนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะให้เราทำการเช็คพอร์ตคอมก่อนนะคะ วิธีการเช็คพอร์ตคอมนะคะ เราจะทำการกดเข้าไปที่ This พี ซี นะคะ ค่ะ คลิกขวาที่ This พี ซี นะคะ ค่ะ แล้วเลือก Manage ค่ะ ให้เรานะคะทำการเลือกไปที่ Device Manager ค่ะ ค่ะ แล้วให้เรานะคะคลิกไปที่ Port Com ตัวนี้นะคะ and แอล พี ที ค่ะ ค่ะ พอร์ตคอมของเราตัวนี้นะคะ จะเป็นคอมสามนะคะ นะคะ ให้เรานะคะเลือกไปที่คอมสามนะคะ ค่ะ แล้วกดเช็คตัวนี้นะคะ ค่ะ แล้วกด exit ออกค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะทำการเปิดไปที่โปรแกรม COM-E นะคะ ค่ะ แล้วให้เลือก Series Select ตัวนี้นะคะ เป็น N Series ค่ะ ค่ะ แล้วเลือกตรง Coordinate Form ตัวนี้นะคะ เป็น เอ็น อี แซด ค่ะ ค่ะ แล้วทำการกดโอเคค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่หน้าจอกล้องกันนะคะ
ค่ะกลับมาในส่วนของหน้าจอกล้องนะคะ ค่ะให้เรานะคะทำการกดเข้าที่เมนูค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะเลือกที่ เอฟ สาม ค่ะ Memory Manage นะคะ ค่ะแล้วกดเลือกที่ เอฟ สี่ ค่ะ เพื่อเปลี่ยนหน้าค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะให้ทำการกดเข้าที่ เอฟ สอง ค่ะ Communication ค่ะ ค่ะแล้วเลือกไปที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ Send Data ค่ะ ค่ะแล้วกดเข้าที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ Send Call Data นะคะ จะทำการเลือกส่งไฟล์ค่าพิกัดออกมานะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ เอฟ สอง นะคะ List นะคะ เพื่อเลือกไฟล์ที่เราต้องการทำการส่งออกมานะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกด Enter นะคะที่ เอฟ สี่ ค่ะ ต่อมานะคะให้เรานะคะไปที่หน้าจอคอมกันค่ะ
มาในส่วนของหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ ให้เรานะคะทำการเลือกไปที่ Connect ค่ะ ค่ะ แล้วทำการเลือกไปที่ Coordinate นะคะ ค่ะ จากนั้นเลือกไปที่ Receive ค่ะ ค่ะ จากนั้นทำการกดโอเคค่ะ ถ้าเราต้องการจะทำการบันทึกไฟล์นะคะ ให้เราทำการกดไปที่ไฟล์ค่ะ ค่ะ แล้วเลือกไปที่ Save As ค่ะ ค่ะ แล้วให้เรานะคะทำการเลือกที่จัดเก็บไฟล์ค่ะ อันนี้เราจะเลือกไปที่ Desktop นะคะ ค่ะ จากนั้นให้เรานะคะทำการสร้างชื่อไฟล์ค่ะ ค่ะ ตรงตัวนามสกุลนะคะ Save as Type ตรงนี้นะคะ ถ้าเราต้องการจะทำการนำไปเปิดในโปรแกรม AutoCAD นะคะ ให้เราเลือกนามสกุลเป็น AutoCAD อี เอ็น แซด นะคะ ค่ะ แต่ถ้าเราต้องการจะทำการไปเปิดในโปรแกรม Excel นะคะ ให้เรานะคะทำการเลือกเป็นนามสกุล ซี เอส วี ค่ะ ค่ะ อันนี้เราจะทำการนำไปเปิดในโปรแกรม Excel นะคะ ค่ะ ค่ะ จากนั้นกด Save ค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการนำข้อมูลนะคะ ออกจากตัวกล้องค่ะ
ค่ะสำหรับกล้อง Total Station DADI DTM หนึ่งห้าสอง เอ็ม ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพัน บาทค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ จะเป็นอุปกรณ์ขาตั้งกล้องอลูมิเนียมตัวใหญ่นะคะ หนึ่งตัวค่ะ ค่ะ ชุดเป้าปริซึมพร้อมโพลนะคะ หนึ่งชุดค่ะ ค่ะ และชุดเป้าปริซึมพร้อมฐานนะคะ หนึ่งชุดค่ะ สินค้าของเรานะคะ รับประกันอยู่ที่ หนึ่ง ปีค่ะ สามารถ calibrate ได้ฟรี สอง ครั้งใน หนึ่ง ปีนะคะ ค่ะ หากลูกค้านะคะท่านใดสนใจค่ะ สามารถเข้ามาเลือกรับชมสินค้าของเราได้นะคะ ที่ร้านกล้องสำรวจระยองค่ะ ค่ะ และลูกค้านะคะสามารถนำรถของลูกค้านะคะ เข้ามาจอดได้นะคะ ที่ลานจอดรถของโรงแรมคามิโอแกนค่ะ ค่ะ หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะ ค่ะ และยังสามารถ add ไลน์นะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ ที่ แอท ไซน์ อาร์ วาย ไอ เก้าเก้า ค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ